อาม ชุติมาพาไปเที่ยวบ้านค่ะ เรียกได้ว่าสำหรับกรณีของอาม ชุติมากับลำไยไหทองคำอามแต่งผู้สาวขาเลาะให้ลำไยร้องจนต่อเนื่อง 3 ปี ขณะที่อามเองเนี่ยก็ดังสุดๆค่ะ ตอนนั้นในฐานะแต่งเพลงเอง ร้องเอง มีวงเอง ที่ลำไยเองเนี่ยก็เปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างปุ้ยศรีสกลนักร้องนำวงแอลกอฮอล์ทำเอาวงการอินดี้เซอร์ไพรส์ตกใจกันเป็นแถวราคา ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของสาวอาม ชุติมาค่ะ ออกมาโพสต์รูปภาพอวยพรวันเกิดหนุ่มหล่อรายหนึ่ง พร้อมทั้งกับข้อความ รู้จักกันมา 7 ปีแต่ไม่เคยอวยพรวันเกิดเลย ผู้สาวเขาสีดา ปีนี้จะเป็นปีแรกที่อวยพรนะ เนี่ยเป็นไงสุขสันต์วันเกิดนะครับ คุณสปายวันเกิดปีนี้ขอให้เป็นปีที่สมหวัง ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เป็นคนที่น่ารักของพ่อแม่ อาจารย์ โค้ชเพื่อนพี่น้องทุกคนนะ ขอให้อดทน ขยัน มุ่งมั่น ตั้งใจ สมหวังในทุกๆอย่าง เป็นเด็กดีของพี่นะน้อง ต้องบอกเลยว่างานนี้เน็ตชาวเน็ตเข้ามาแซวกันเพียบเลยล่ะค่ะอาม ชุติมาเองจะบอกได้ว่าเป็นเพื่อนกัน แต่จะไม่ว่าจะอวยพรหวานๆเอง หรือว่าใส่เสื้อคู่เองก็ทำเอาชัดเจนจนแทบไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าสาวมากความสามารถอีกหนึ่งคนวันนี้ พาทุกท่านมาเปิดบ้านของเขากัน ราคาเนี่ยอยู่ที่ 11 ล้านค่ะ บ้านนี้อยู่กัน 4 คน จะเป็นยังไงลองมาชมไปพร้อมๆกันค่ะ